ข่าวด่วนกับทุกคน พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจโพสต์เดือดกลางดึกนะครับ หลังมีคนนำรูปคุณยายของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลและลง Facebook ปลอมครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านนะครับ Facebook Fanpage ของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ได้มีการแจ้งเตือนข่าวสารของ FC แฟนคลับนะ โดยมีข้อความครับที่บอกว่าไปได้รูปยายมาจากทางไหนเนาะนะครับ นี่คือเพจปลอมบ่อายคนติ หลอกคนมากดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวนี้ Facebook นะครับถ่ายรูปเฉยๆก็ได้เงินยิ่งง่าย บางคนทักข้อความเข้าไปโอนเงินเข้าพร้อมนะครับ ระวังด้วยนะครับทุกคนนะครับ ซึ่งทางด้านเพจปลอมเนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปคุณยายของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ โดยเขียนแคปชั่นเนี่ยเอาไว้อีกนะครับ บอกว่านับเป็นบุญหลายจังใดได้เกิดมาเป็นหลานยาย ขอบคุณที่เลี้ยงดูหลานมาอย่างดี แต่กี้นะครับไม่มีฮอดเงินจะไปโรงเรียน บาทนี้หลานส่งคืนเด้อยายเด้อนะครับ อันนี้คือเป็น Facebook ปลอมนะครับทุกคนไม่รู้จุดประสงค์จริงๆ น่าจะต้องการแบบว่าเอายอดไลค์ยอดแชร์นะครับทุกคน เพราะว่าโอ้โหทุกคนคนเนี่ยเข้าไปกดไลค์เยอะมาก บางทีพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบางคนเนี่ยไม่ทราบก็คือไม่ทราบจริงๆนะครับ วันนี้นะครับทุกคนอ่ะอุ้มอิมก็เป็นหน่วยกล้าตายแล้วกันเนาะเอารูปเพจปลอมเนี่ยมาขึ้นเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนนะครับจะได้ระมัดระวังกันนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าการที่เอารูปอันเนี้ยมาขึ้นบนช่อง YouTube เนี่ยก็อาจจะทำให้อาจจะโดนนะครับในเรื่องของลิขสิทธิ์ก็ให้ทุกคนระวังกันก็แล้วกันนะครับสำหรับเพจนี้ห้ามโอนเงินโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามไปกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนเพราะว่าต้องบอกว่าเราไม่รู้จุดประสงค์จริงๆ คือแทบจะก๊อปปี้นะครับรูปจากทางเพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปลงนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าไปลงทุกรูปทุกอิริยาบถเลยจริงๆ แม้กระทั่งนะครับรูปของอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยก็ถูกนำไปลงเหมือนกันครับทุกคนแล้วก็โอ้ได้ยอดไลค์ยอดแชร์เยอะมากๆครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการลงรูปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทุกคนก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพจเหล่านี้ครับทุกคนแฝงมาด้วยการโอ้โหสร้างเฟซปลอมนะครับ แล้วก็ก๊อปปี้รูปของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปลง ซึ่งต้องบอกว่าโห FC ของน้องคือทั่วประเทศอยู่แล้ว ถ้าเห็นรูปน้องเนี่ยต้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันอยู่แล้ว แต่ทุกคนนะครับต้องสนับสนุนเพจจริง ต้องสนับสนุนเพจจริง ๆ ของน้องนะครับ ซึ่งเพจจริง ๆ ของน้องมีแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพจจริงเพจเดียว อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวนะครับ นั่นคือเพจจริงๆของน้องนะครับทุกคนส่วนอันนี้คือเพจปลอมแล้วก็โอ้โหสร้างมายาวนานมากๆอุ้มอิ่มเนี่ยเอารูปเนี่ยมาขึ้นให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันหลายครั้งแล้วเนาะสำหรับเพจปลอมนี้แต่นะครับทุกคนก็ยังมีคนไปกดไลค์กันอยู่นะครับก็ต้องดูให้ดีด้วยนะพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะโพสต์เรื่องเสียหายแบบเนี้ยณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีหรอกเกี่ยวกับเรื่องเสียหายเพราะว่าเพจเนี้ยต้องการที่จะแบบเอายอดไลค์ยอดแชร์นะครับแล้วก็โอ้โหทุกคนอย่าไปกดไลค์กดแชร์เลยเพราะว่าคนติดตามเยอะมากตอนนี้คนเข้าไปติดตามเนี่ย 80,000 กว่าคนแล้วนะครับ เยอะมากๆครับทุกคนเกือบจะเท่าเพจจริงๆของพ่อแม่น้องแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนสนับสนุนเพจจริงนะครับอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสบอกนะครับเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็มีเพจเดียวนะครับทุกคนอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีการขึ้นรูปเนี่ยให้กับพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยได้ดูกันเลยครับทุกคนอ่ะ อีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับทุกคนที่ พวกเราเนี่ยจะช่วยกันได้นะครับนั่นก็คือนะครับการไปกดสแปมนะครับหรือว่าไปกดรายงานซึ่งอุ้มอิ่มเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าไปช่วยกันนะครับในเรื่องของการสแปมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เพจเนี้ยบางรูปเนาะมียอดนะครับกดไลค์กดแชร์เนี่ยน้อย นะครับทุกคนมียอดกดไลค์กดแชร์เนี่ยน้อยกว่าปกติก็แปลว่ามีคนเนี่ยเข้าไปสแปมกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้มีการไปแชร์แล้วนะครับทุกคนเนาะก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ เนาะ นะครับฝากทุกคนด้วย นะครับในส่วนของทางด้านนะครับแฟนเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับที่ได้ออกมาเตือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับให้แก่ โอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับมากๆเลยเพราะว่านับจะได้รู้โดยทั่วกันอย่างที่บอกครับทุกคนว่าแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับซึ่งบางคนก็เพิ่งมาติดตามใหม่บางคนอาจจะไม่เก่งในเรื่องของโซเชียลอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูดีๆนะครับเลขบัญชีแม่หน่อยหรือว่าอะไรต่างๆครับทุกคนเนาะก็ช่วยกันแล้วก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเราเชื่ออยู่แล้วแหละนะครับว่าทางด้านแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ส่วนใหญ่เลยเนาะก็จะเก่งในเรื่องของโซเชียลกันก็จะมีบางส่วนนะครับเท่านั้นที่โอ้โหไม่เข้าใจหรือว่าไม่ทราบจริงๆว่าของน้องเนี่ยมันคืออะไร Facebook น้องคืออะไรอะไรแบบนี้ครับทุกคนทุกคนลองคิดดูนะว่าคนที่กดติดตามเพจปลอมเนี่ย 80,000 กว่าคนเนี่ยลองย้ายไปกดติดตามนะครับ ทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะโอ้โหกลายเป็นหลายแสนคนแล้วนะหรือถ้าไปกด follow ใน ของน้องจริงๆเนี่ยก็จะทำให้ผู้ติดตามของน้องเนี่ย แตะหลายแสนแล้วนะนั่นก็คือจะทำให้น้องมีประโยชน์ในเรื่องของการ ขายงานในเรื่องของโฆษณาในเรื่องของพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆนะครับทุกคนเป็นโปรไฟล์ให้น้องได้เพราะฉะนั้นแล้วไม่รู้ว่าเพจปลอมเนี่ย ทำขึ้นมาเพื่ออะไร นะครับทุกคนนะก็งงๆแล้วก็ทุกคนก็ยังแบบว่างงๆกับนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนก็น่าจะเอายอดไลค์ยอดแชร์แหละนะครับทุกคนแล้วก็ พอได้ยอดไลค์ยอดแชร์ปุ๊บเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนในเรื่องของการทำเป็นเว็บพนันในอนาคตนะมันจะมี ตัวอย่างให้เราเห็นเนี่ยเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกคน นะเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นทางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็ต้องระมัดระวังดีๆด้วยแล้วก็อย่าหาทำนะครับเพราะว่าผิดกฎหมายนะครับการเอารูปคนอื่นไปใส่แบบนี้นะครับทุกคนนะของอุ้มอิ้มก็เหมือนกันเคยโดนนะครับทุกคนในส่วนของการโดนปลอมเพจเนี่ยมีเหมือนกันสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแส นะครับก็ตอนนี้จัดการไปแล้วก็คือ สแปมแล้วก็ เนาะต้องช่วยกันสแปม พอหลังจากนั้นแล้วพอเราแบบจะเอาจริงเขาก็เปลี่ยนรูปประจำตัวนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนชื่อ นะครับเนาะอ่ะก็ เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านนะครับ พ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกคนนะครับเฮงๆปังๆรวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะ